บ้านเมืองเราเนี่ยมีไอ้พวกหน้าด้านหน้าหนาเนี่ยนะต้องจะขายชาติต้องจะขายแผ่นดินอย่างเดียวคือถ้าไม่มีปัญญาบริหารประเทศละลาออกไปเถอะอย่ามาอยู่เป็นปัญหาของประชาชนเลยแล้วอย่ามาอยู่เป็นปัญหาของชาติเลยมึงลาออกไปเถอะมึงอย่ามาบีบน้ำหูน้ำตาเลยกูไม่เชื่อหรอกน้ำตาของมึงเนี่ยมันหลั่งน้ำตาเพราะตหารขาขาดกูไม่เชื่อหรอกถ้ามึงจะร้องไห้แบบนี้มึงต้องสั่งยิงไปนานแล้ว คนเราเนี่ยมันร้องไห้เพราะความเสียใจเพราะความแค้นถ้ากูจะเสียน้าําตาทัที่ใครสักคนนึงเนี่ยและถ้ากูเป็นผู้นําประเทศเนี่ยกูจะร้องไห้เพราะว่ากูทวงประสาต,ตาควายคืนไม่ได้กูจะเสียใจมากเลยว่าที่กูนั่งอยู่ในตําแหน่งนายกเนี่ยกูทำํำ อะไรไม่ได้เลยกูทําได้อย่างเดียวคือทาพลาดแล้วให้ประชาชนเขาจับได้ว่ากูนอกจากจะไปเซ็นสันติภาพแล้วกูยังแอบไปคุยเรื่องแลเอิร์ธอีกทําไมประชาชนมันถึงรู้มันรู้ได้ยังไงนี่ที่สิ่งที่กูถ้ากูเป็นนักการเมืองแล้วกูจะร้องไห้แต่เฉพาะขาขาดเนะี่ยกูไม่เชื่อหรอกขนาด19ชีวิตที่ทิ้งไปในไอแนวหน้ากับอีก20กว่าคนที่เป็นพลเรือนเนี่ยที่ต้องตายไปเพราะหุนเซนหุนมาเนี่ยมึงยังไปจับมืออยู่กับมันเลยแต่มันมีไอ้นักการเมืองเร็วๆช่วย ชั่วที่เขาไปแสวงหาผลประโยชน์เข้าไปหาอํานาจทางการเมืองก็พยายามจะไปออกกฎหมาย,แก,กมายแก้กฎหมายแก้กฎหมายรัษดากรพยายามช่วยเหลือพวกเจ้าสัวพวกนายทุนให้ไม่ต้องเสียเงินถ้าเสียเงินก็ต้องเสียให้น้อยที่สุดก็พวกมึงทํากันอย่างนี้ไงในหลวงถึงเหนื่อยไงเหนื่อยใจกับพวกมึงไง ทำไมทุกวันตะกรอนนะประธานโทษทำไมทุกวันที่สี่ธันวาคมสมัยก่อนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนี่ยทำไมพระอ,องค์ต้องออกมาให้คําแนะนําอยู่ตลอดเวลาก็เพราะพวกมึงมันไงนี่ดีนะว่าเป็นในหลวงนะถ้าเป็นกูขึ้นไปพูดนะสมมุตินะโอ้โหยับเลยพวกมึงกนะันส่เผอนี่ไม่มีใครมานั่งฟังกูด้วยพวกนักการเมืองอนะ่ะทำไมในหลวงต้อง ต้องมาพูดทุกวันที่สี่ทำไมต้องมาให้ความเห็นทำไมต้องมาแนะแนวทางในการบริหารประเทศก็เพราะในหลวงเขารู้ว่าพวกมึงแม่งโจรไงโจรขายแผ่นดินไงไอโจรทรยศชาติในหลวงเนี่ยมีประชาชนเนี่ยคอยเป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดเวลาแต่แม่งก็มีคนพยายามที่จะมาทำลายพวกเรามาพยายามทำลายสถาบันกษัตริย์ผมถามว่าเป็นใครพวกท่านก็คงจะรู้ผมจะบอกให้นะคุณเชื่อไหมถ้าจีนไม่รักเรานะ วิธีการของคนจีนง่ายมากเลยเขารู้จุดอ่อนของบ้านเราคุณอยากรู้ไหมครับจุดอ่อนของบ้านเราเนี่ยคืออะไรจุดอ่อนบ้านเราคือสอสอคือมันรู้ว่าไอ้พวกนี้อยากจะขายชาติอยากจะขายแผ่นดินแล้วตามมาด้วยโครงการที่ทุจธิตเชิงนโยบาย FTA เป็นตัวอย่างที่ดีครับที่เราไปเขียนให้จีนเนี่ยเปิดประตูให้จีนเข้ามากอบโกย จีนเขารู้จุดอ่อนเมื่อบ้านเราก็คืออะไรก็คือไอ,ไอ้นักการเมืองบ้านเราเนี่ยแหละเราเขียน FTA เปิดประตูเรียกจีนเข้ามาโกยเงินบ้านเราจีนเขายังรู้บุญคุณคนไทยจีนบอกโอ้โหกูอยากจะช่วยแต่กูไม่รู้จะช่วยยังไงจีนพยายามอุ้มชูประเทศไทยรู้ว่าไทยไม่อยากกู้เงินจีนแต่ถ้าเกิดสมมติจีนมันไม่เกรงใจไทยไม่ถ้าจีนไม่เกรงใจพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยะเดชมหาราชแล้วถ้าเกิดจีนไม่เกรงใจสมเด็จพระเทศพรรัดราชสุดานะกูบอกให้เลยป่านนี้ประเทศไทยแม่งตกเป็นอาณานิคมของจีนไปนานแล้วเพราะอะไรจีนจะเอาเงินมาซื้อไอ้พวกสอสอยกสภาเลย ถ้าจีนแม่งเอาเงินปล่อยเงินกู้ให้ไทยนะถ้าไม่ได้นะจีนแม่งก็บอกไงรู้ไหมจีนแม่งก็บอกว่างั้นกูให้มึงยืมเงินคือจีนเอาเงินมาซื้อประเทศไทยซื้อตัวสอสอ,สอแล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับก็จะเหมือนกับสปปลาวจากนั้นมามันก็เหมือนกับเขมรเราเสียแผ่นดินทันทีการเสียเอการาชไม่จําเป็นต้องมายึดนะครับไม่ต้องเป็นใช้กําลังมายึดการเสียเอการาชของประเทศใดประเทศหนึ่งนั้นถ้าเศรษฐกิจถูกควบคุมไปจากประเทศที่3ป,ประเทศที่สองนะเรียบร้อย เราเสียเอกราชแล้ววันนี้มันก็มีนักการเมืองไปเขียนเ TA ทําให้ไทยเนี่ยจะสูญเสียเอกราชทางการทางเศรษฐกิจไปผมถึงบอกไงครับว่าวันนี้จีนเขายังแม่ตาปานีคนไทยอยู่นะเขายังแม่ผมใช้คําว่าจีนเขายังแม่ตาอยู่นะถ้าจีนไม่แม่ตานะป่านี้เราโดนไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วเราเหมือนกับเราเหมือนกับขเขมรเราเหมือนกับลาวเลย เพราะนักการเมืองบ้านเราบางตัวเนี่ยมันต้องจะขายแผ่นดินมันต้องจะขายชาติรู้ไหมว่าทุกอย่างเนี่ยที่จีนทำมันเป็นเรื่องการเมืองทั้งหมดจีนพยายามส่งสารให้นักการเมืองไทยเนี่ยรู้ว่าอย่าทำแบบนี้นะอย่าทำแบบนี้ เรายังคงเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แต่อย่าทำแบบนี้เพราะความดื้อด้านของของคนบางคนจะเปิดคาสิโนโให้ได้เพราะความดื้อด้านของไอ้นักการเมืองบางกลุ่มเนี่ยที่จะเปิดคาสิโนโให้ได้เขาไม่ได้เปิดมาเพื่อหวังที่จะทํากําไรให้ประชาชนนะเขาเปิดมาเพื่ออะไรครับเพื่อมาทํรลายประเทศชาติคุณรู้ไหมว่านักการเมืองมันหลอกเรายัางไงมันหลอกให้เราว่ามีคาสิโนโแล้วเราจะรวย คนไทยจะมีงานทํากูบอกเลยคนไทยอย่างเก่งก็ไม่เกิน5%เอยู่ในบ่อนคาสิโนไม่เกินนั้นครับที่เหลือคนจีนหมดที่เหลือจีนเทาหมดคุณไปดูเขมรเป็นตัวอย่างเด็คุณรู้ไหมถ้ามันเปิดคาสิโนได้นอกจากมันจะเอาอัชญากรรมเข้ามาแล้วเนี่ยมันยังฟอกเงินได้ในประเทศนอกจากมันจะฟอกเงินได้ในประเทศถามว่าเอาแล้วฟอกเงินในประเทศมันต่างกับฟอกนอกประเทศตรงไหนมันต่างกันครับเวลาคุณเอาเงินไปโพสต์เนี่ยต่างประเทศคุณโดนคุณโดนหักเปอร์เซ็นต์เยอะแต่ถ้าคุณ ปรเซในประเทศไทยเองเนี่ยก็จะได้จํานวนเต็มมาแล้วผลของการโป o เซสเงินเงินผิดกฎหมายเนี่ยนั่นมันหมายถึงว่านะโยบายที่มันจะทุจริตมันยังมีอีกเยอะมันจะมีอีกเยอะนักการเมืองพยานยาที่จะทําเรื่องทุจริตโดยผ่านโครงการต่างๆผ่านระบบต่างๆทําให้จับตามไม่ได้ทําให้เราตามเส้นเงินไม่ได้ทําให้เราทุกอย่างไม่ได้ และยิ่งทั้งมีบ่อนคาสิโนการทุจริตก็เกิดจะเกิดขึ้นมากกว่าเดิมแล้วบ่อนการพนันเล็กๆน,น้อยก็จะผุดเป็นดอกเห็ดนะครับตำรวจก็อยู่ได้สบายๆเพราะบ่อนคาสิโนแม่งเขาไม่จะตั้งใจให้มึงไปเล่นบ่อนคาสิโนเขาตั้งใจจะให้พวกเจ้าสัวนายทุนเขาต้องการให้พวกนักการเมืองหอบเงินไปฟอกเอาไปโพสศในนั้นยิ่งโพสศษมากเท่าไหร่ยิ่งมีบ่อนคาสิโนมากขึ้นเท่าไหร่ประเทศไทยจะชิปหายมากขึ้นเท่านั้น มันหลอกเราว่าโอ้ยมีบ่อนการพนันมีคาสิโนโค,คนไทยจะรวยรวยมึงเลยคุณดูในขนาดนี้เนี่ย คุณเปิดคาสิโนได้เนี่ยนะบอนการพน,นันเล็กๆจะผุดขึ้นมาเยอะเพราะคนไทยแม่งเข้าไปบอนเล่นในบ่อนคาสิโนไม่ได้ไปขเขมรก็ไม่ได้ปิดด่านฉะนั้นแม่งก็เลยจะลงแดงตายมันก็ต้องเปิดบอนทีนี้รักวิ่งชิงป้นค้ายาเสพติดมาหมดอาชญากรรมแม่งมาหมดแล้วการเป็นอาชญากรนะครับแม่งไม่สนวิธีการด้วยแม่งพร้อมทําทุกอย่างจนกระทั่งนําไปสู่ห้าสิบห้าสิบเนี่ยคุณคิดดูเด้ แต่ผมไม่ได้บอกใครว่าไอ้ห้าสิบห้าสิบนี่เป็นการขายชาติขายแผ่นดินหรือเปล่าไม่พูดผมไม่ยืนยันแต่พี่น้องประชาชนฟังแล้วคิดเองได้จนกระทั่งวันนี้เนี่ยเราก็ยังเจอไอ้พวกนักการเมืองทั้งหลายเนี่ยยังบ้าน้ำลายกันไม่จบไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดี๋ยวเรากำลังเตรียมการกันอยู่วันนี้ที่ประชุมสอมอชอบอกแล้วไม่ยอมไม่ยอมได้ยังไงอะประท้วงไงครับแล้วประท้วงเสร็จเป็นไงอะก็ประท้วงต่อไปเรื่อยๆไงครับ แล้วยิงกันทั้งอย่างโอ้ยอย่าเพิ่งยิงที่ยิงไม่ได้คุณไม่รู้เหรอ AOT ฝั่งขมนเขาจ้องดูเราอยู่คุณไม่รู้เหรอ,หอ,รอ,รหรอแล้วผมจะบอกให้นะไอ้พวก AOT พวกนี้มันเป็นพวกเดียวกับขมร1น19ชีวิตที่ต้องเอาอกไปรับกระสุนอีก20กว่าชีวิตที่ต้องตายในปั๊มน้ํามันบ้างตายคาอกยายบ้างกูยังเห็นมึงไม่พูดถึงอะไรทั้คนเลยแล้วมึงจะมาร้องไห้หาพอเคยฟังเพลงไหม ร้องไห้หาพ่อมึงเหรอกูไม่เคยเห็นพลเอกพลโทพลตีคนไหนประทานโทษนะแม้กระทั่งนายทาหารที่เกษียณไปแล้วเนี่ยกูยังไม่เคยเห็นใครเขาพูดถึงเรื่องไอ้สิบแปดนายนี้เลยกูยังไม่เคยได้ยินออกจากปากไอ้พวกไอ้พวกนี้เลยว่ามีพลเรือเราตายไปยังไม่เคยได้ยินเลยทุกคนแม่งเอาผลประโยชน์หมดบางคนออกมาตีกองร้องเป่าเพื่อที่อยากจะถูกเชิญไปร่วมรัฐบาลเพื่อที่จะถูกเชิญไปเป็นที่ปรึกษาของนายก กูเห็นหมดแล้วล่ะ <laughs> กูถึงบอกไงบอกแน่จริงนะอนุทินมึงเชิญพลเอกลังสีไปนั่งเลยไปนั่งเป็นที่ปรึกษานายกเลยมึงเอาพลเอกลังสีไปนั่งเลยแล้วพวกกูจะได้นั่งหัวเราะบอกนั่นไงกูว่าแล้วไม่ยิงไม่มีใครสั่งยิงหรอกครับไอ้ที่คุณไปนั่งฟังกันโอ้โตโต้ต้องยิงแล้วอย่างงี้ต้องยิงแล้วเป็นผมผมอยู่ผมยิงเลยไอ้พวกที่แบบ อยากจะอยู่การเมืองนะโอ้ยผมจะยิงมากเลยถ้าเป็นผมว่าผมไม่รอรอว่าต้องยิงกันแล้วอย่างนี้ต้องสู้โอ้เป็นผมผมสั่งลบลองเอาคนเนี้ยที่พูดเนี่ยไปนั่งดูเลยพอถึงเวลาปุ๊บแม่งออกมาพูดเลยบอกวันนี้เรายังยิงไม่ได้แต่ว่าขั้นตอนในการทําวันนี้เราเดินหน้าไปเยอะแล้ววันนี้อยู่ไม่ใช่ว่าการประชุมนะมติที่ประชุมสั่งการแล้วว่าให้ดําเนินการเราอยู่ในขั้นการดําเนินการความพร้อมอยู่ถ้าเราจะทําเราต้องทําให้เบ็ดเสร็จครับพี่น้องเชื่อผม รับรองถ้าผมนั่งเนี่ยผมนั่งในแต่งนี้ผมยิงแน่ๆแต่พี่น้องต้องรอก่อนเราจะทําทั้งทีเราต้องเอาให้เบ็ดเสร็จคุณเชื่อผมเน่โดนนักการเมืองแม่งหลอกเท่าไหร่แมงก็ยังเชื่อเขาเรียกว่าคนหัว นักการเมืองทุกตัวพูดเอาดีหมดเลยยังรอยังเท่พอตงคุณสังเกตฑ์ไม่วลาอาภิปรายไม่อภิปรายอะไรกันแล้วแต่ถ้าคุณดูมุมกล้องจากผู้สื่อข่าวด้านบนนะคุณจะเห็นเลยแม่งนั่งกันหลอมแหลมหลอมแหลม,ลมเลยแต่พอเวลามีใครขึ้นไปยืนอภิปรายปุ๊บไอ้พวกที่นั่งหลอมแหลมหลอมแหลมก็จะมานั่งรวมตัวกันอยู่ข้างๆคนพูดเพื่อที่ตัวเองจะได้เข้ากล้องแล้วนั่งทำเนี้ยอืมอืม พออีกคนนึงอภิไปรายไอชุดเดิมก็ไปนั่งอีกคนนึงเราจะเห็นว่าหน้าเดิมเดิมมาไปเกาะกลุ่มกันอยู่ตรงนั้นได้ออกทีวีโดยที่ไม่ต้องเสียค่าโฆษณานี่คือสันดานนักการเมืองผมกล้าพูดเลยนะนักการเมืองตัวไหนก็แล้วแต่มึงได้ยินเสียงนี้นะมึงออกมาบอกกูท้ากูไปดีเบตก็ได้กูจะขึ้นเวทีดีเบตกับพวกทุกตัวกูตั้งคำถามเดียวเลยพวกมึงตั้งแต่มาอยู่มึงเคยทำประโยชน์ให้ประชาชนบ้างไหม แล้วกูจะถามคําถามที่สองต่อว่าแล้วพวกมึงเข้ามาแก้ไขแลฐมมูนมึงยังแก้กันไม่เสร็จอีกเหรอตั้งแต่สองสหมาจนถึง2 5 6 8เนี่ยมึงยังแก้กันอยู่เรื่อยเลยเดี๋ยวพอหมดยุคมึงยุคใหม่มามันก็แก้รลฐธรรมนูนอีกแล้วมึงแก้ไปทําอะไรประ ชาชนได้ประโยชน์ตรงไหนพรบจราจร2522มึงทำางานแล้วหรือยังอะไรที่เป็นตกเป็นที่ประชาชนตกเป็นเหยื่อของกล้องวงจรปิดให้ตำรวจหาแดกกับกล้องวงจรปิดมึงไปแก้ไขพ,พรบจราจรมึงต้องยกล่างทั้งหมดจะใช้เวลา2ปียกล่างก็ช่างเนี่ยมันปี2568ไม่ทำอะไรเอาแต่แก้อะไรเป็นบางมาตาแล้วก็อ้างว่าเพื่อความสะดวกรวดเร็วกูไม่ต้องการรวดเร็วกูต้องการของใหม่ทั้งฉบับ ไอ,พอ้พรลบบจราจรเราเนี่ยใช้ตั้งแต่ปี2522มาจนถึงปี2 5 6 8และไอ้กฎหมายบางตัวเนี่ยเช่นกฎหมายนำเข้าส่งออกกฎหมายการครอบครองอะไรก็แล้วแต่มึงทําให้ประชาชนเสียผลประโยชน์หมดแม้กระทั่งหมูเข้าโพดเนื้อสัตว์ที่เป็น OMG ของอเมริกามึงก็เอาเข้ามาเอาเข้ามาให้คนไทยแดกแล้วตายเขาเรียกว่าตายผ่อนสง ถ้ามึงจะเอาเนื้อหมูอเมริกาเข้ามาให้คนไทยแดกแล้วเพื่อเป็นการตายผ่อนส่งมึงทำยาสั่งเลยครับง่ายดีมึงทำยาสั่งให้คนไทยแดกเลยแล้วออกกฎหมายว่าคนไทยต้องแดกยาสั่งวันลเม็ดแล้วเขาเรียกว่าตายผ่อนส่งเราไม่ต้องเสียเงินคนไทยไม่ต้องเสียเงินรัฐบาลไม่ต้องเอาภาษีประรปชาชนไปลงทุนกับไอ้เนื้อของสหรัฐเพราะสหรัฐไม่ใช่พ่อของคนไทยแต่สหรัฐเป็นพ่อของพวกมึงไอ้นักการเมือง มึงแน่จริงมึงคืนพระราชาอำนาจให้ในหลวงเนี่ยมึงห่วงไว้ทําไมนอกจากมึงจะห่วงแล้วมึงประทุกวันนี้มึงก็พยายามตอนอํานาจในหลวงอยู่ตลอดเวลามึงพยายามรวมตัวกันทําลายสถาบันพระมาหากษัตริย์โดยผ่านอํานาจทางการเมืองของพวกมึงจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงนะเดี๋ยวกูจะตั้งคําถามอกีกมึงจะแบ่งแยกดินแดนทำ มึงจะไปตรวจสอบในหลวงทําไมมึงจะไปตรวจสอบสถาบันไม่ทําไมก็ในเมื่อกฎหมายเขาแบ่งแยกไว้แล้วทรัพย์สินพระมาหากษัตริย์กับทรัพย์สินส่วนพระองค์ทรัพย์สินส่วนพระมาหากษัตริย์ไม่จําเป็นต้องเสียภาษีเพราะใครขึ้นมาเป็นกษัตริย์ก็ถือของทรัพย์สินนั้นแต่ทรัพย์สินส่วนพระองค์ทําไมมึงไม่บอกกับพวกเด็กๆแล้วว่าในหลวงก็เสียภาษี